ก็ขอสวัสดี นัก Diy ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพามา คืนชีพ power bank นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ ยี่ห้อมัน อันนี้เอามาจากร้านรับซื้อของเก่านะครับ นี่เป็นแบตลิโพนะครับ สองอันขนานกัน มีไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก นะครับ ผมจะ ทำความสะอาดแผงนะครับ ด้วยการ ด้วยการใช้แอลกอฮอล์นะครับ เช็ด แต่ ทางที่นะครับควรใช้เป็นทินเนอร์นะครับเช็ด นี่ครับ First Test ชาร์จครั้งแรก หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ นี่ครับกำลังชาร์จครับได้หนึ่งขีด จะลองวัดแรงดันตกคร่อมที่แบตเตอรี่ดูครับนี่ครับแรงดันกำลังขึ้นนะครับอยู่ที่ สองจุดแปดหกแปดเจ็ด นะครับกำลังขึ้น ผมจะชาร์จจนแบตเต็มนะครับแล้วมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับขีดที่สองกำลังขึ้นก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ชาร์จก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเข้าตอนนี้แรงดันแบตอยู่ที่ สามจุดหก นะครับ ก็คือน่าจะไม่มากกว่านี้แล้ว คือก็ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้แต่ไม่ปกตินะครับ เนื่องจากแบตตัวนี้ก็เก่าแล้วนะครับ แรงดันอาจจะไม่ถึง สี่จุดสอง นะครับ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ แต่ไม่ปกติ รุ่นนี้นะครับ ใครเคยใช้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ว่าความจุมัน อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีเขียนบอกเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ